คือเข้าคอร์สแค่ ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ ตอนนี้ค่ะลดไป สิบ โลค่ะ คือมันลดแล้วมันมันไม่เครียดอะค่ะ มันไม่เครียดแล้วคือเราเรามีความสุขอะลดไปด้วยมีความสุขไปด้วยคือร่างกายต่างๆ ก็คือไม่ว่าจะ curve ต่างๆ สัดส่วนต่างๆ คือลดลงอย่างชัดเจนค่ะ เสื้อผ้าไซส์ L แต่ตอนนี้ใส่ไซส์ M M ก็คือ M ต้นๆนะคะ ไม่ใช่ M ปลาย คือใส่ชุดอะไรก็ไม่ได้ คือกลายเป็นคนไม่แต่งตัวไปเลย ไม่อยากถ่ายรูปไม่อยากออกไปไหน พอหลังจากที่น้ำหนักเราเพิ่มมากขึ้นปุ๊บ จากก็เอ่อเป็นกรดไหลย้อน กินอะไรก็จะจุกที่คอหายใจไม่ค่อยออก มันจะแน่นไปหมดค่ะ หมอก็เลยแนะนำว่าคนไข้ต้องลดน้ำหนักนะ ต้องหันมาดูแลสุขภาพนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเคยพยายามก็ล้มเลิกก็คือแล้วก็ปล่อยไปเลย ปล่อยตัวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วิธีการไหนคะที่ใช้ลดน้ำหนัก
ก็มีวิธีการก็คือคีโตก็เหมือนประมาณว่าเคยได้ประมาณสักห้าวันเหมือนกัน แล้วมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันลำบากลงประมาณโลนึงสองโลแต่เราก็ดีใจมาก แต่สุดท้ายเริ่มรู้สึกเฮ้ยมันไม่ได้แล้วว่ะมันเริ่มรู้สึกไม่มีแรงช่วงนั้นก็คือจะหงุดหงิดเพราะว่าเราแบบเราอยากกินอะแต่เรากินไม่ได้เราก็กลับบ้านอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สรุปคีโตไม่ work
ก็คือคอร์สนี้นะคะที่ได้เข้ามาคือเราสามารถคือกินอะไรก็ได้คือมันเหมือนว่าเรากินโดยตามธรรมชาติโดยมันไม่ฝืนความรู้สึกตัวเองแล้วร่างกายเราก็ไม่โหยทานอาหารที่มีประโยชน์ไปด้วยแล้วน้ำหนักลดไปด้วยคือมันโอเคนะทุกอย่างมันตอบโจทย์ค่ะโครงการของ The Fierce เนี้ยเหมือนแบบเรามีเพื่อนๆอะเราไม่ได้ทำด้วยตัวคนเดียวคือเพื่อนๆก็คือเราจะมีกลุ่มไลน์ใช่ไหมคะคือเรามาแชร์กันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำไปด้วยกันอะเราไม่ได้
บรรยากาศดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราทำไปด้วยกันเราแบบมันลดแบบมีความสุขค่ะก็เลยเออเราทำได้เว้ยก็จะมีเคล็ดลับนะคะดีๆก็จะมากระซิบบอกมีตัวช่วยค่ะคือที่บ้านแม่ก็จะทานผลิตภัณฑ์ของที่นี่อยู่แล้วเป็นสาหร่ายใช่ไหมคะกินเท่าไหร่สามสิบเม็ดก็นั่นน่ะเอาโคกทุบๆๆๆๆแล้วก็กินกับโยเกิร์ตกินกับอะไรกินได้คือมันอร่อยมันก็สามารถควบคุมน้ำหนักเราไม่ได้แบบว่าโยโย่หรืออะไรต่างๆไม่มีเลยเพราะเขาเป็นโปรตีนโปรตีนเราถึงสารอาหารเราถึงทุกอย่างจบเนี่ยแหละค่ะอยากสวยก็ต้องสุขภาพดีด้วยนะคะไม่ใช่สวยผอมจะแบบโอ๊ยโซไม่ไหวไม่ได้ค่ะ ยังมีตัวช่วยดีๆเด็ดๆอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือเรียกง่ายๆว่าปกติจ๋าจะเป็นคนที่ไม่ออกกำลังกายเลยเพราะว่าเรามีตัวช่วยค่ะนี่นี่แล้วจะบอกอย่างหนึ่งว่าปกติจ๋าจะเป็นคนนั่งหลังค่อมเสียบุคลิกมากจะต้องนั่งอย่างนี้แต่พอได้มันมีใส่ตัวนี้นะคะตัวชุดปรับสรีระของเราคือคือเราเป็นคนนั่งหลังตรงมากขึ้นปรับบุคลิกภาพของเราแล้วก็ยังช่วยลดน้ำหนักของเราสามารถทำให้เรามี curve มีรูปร่างที่ดูดีมากขึ้นคือใครไม่เชื่อจ๋าก็อยากให้เข้ามาได้ลองได้ลองใส่จริงๆนะว่ามันเป็นยังไงหุ่นแบบว่าหุ่นเราจะ firm ขึ้นแล้วก็บุคลิกภาพเราจะดีค่ะเวลาจะนั่งจะยืนคือมันรู้สึกว่ามันแบบมันดูดีอ่ะคุณไม่ต้องไปเข้าคอร์สที่มันแพงๆก็ได้มีตัวช่วยดีๆตรงนี้ดีกว่าได้ทั้งหุ่นได้ทั้งบุคลิกภาพเออมาลองสิ